คุณรู้ไหม บางทีความสมบูรณ์แบบในช่วงหน้าร้อนก็สามารถเกิดขึ้นได้ในมือของคุณ เมื่อคุณดื่มโค้กเพิ่มชีวิตชีวา วันนี้คุณสามารถแลกจานบินมหาสนุก ฟรีทันที ด่วนเพียงคุณนำฝาจุกขวดขนาดหนึ่งลิตรที่มีเครื่องหมายการค้าใต้ฝาจุกของโค้กหรือแฟนต้าหรือสไปร์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันเพียงหกฝา สามารถแลกจานบินมหาสนุกฟรี แลกได้ที่รถขายที่คลังสินค้าหรือที่บริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด หมดเขต สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง
You know, sometimes the perfect summer can be right there in your hands.
นี้ นะครับ ดื่มโค้กซ่าเพิ่มชีวิตชีวา
Hey!
สนุกสนานกับเพื่อนได้ไม่จำกัด จะเล่นในสนามฟุตบอล หรือจะเล่นกับเพื่อนๆ แก้กระหาย เมื่อดื่มโค้กและคุณก็ร่วมสนุกได้กับจานบินมหาสนุก โค้กเพิ่มชีวิตชีวา จะสนุกกับเพื่อนที่รู้ใจ จะไปเล่นริมชายหาด สนุกสนานได้ทุกที่ออกกระหายไปกับเครื่องดื่ม โค้ก แฟนต้าหรือสไปร์สดใสซาบซ่า ดื่มโค้ก ดื่มสไปร์หรือดื่มแฟนต้า วันนี้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของจานบินมหาสนุกฟรี รีบเป็นเจ้าของด่วน ไปเล่นกับเพื่อนสนุกสนานในสนามกีฬาออกกำลังกายไปด้วยกัน บินมหาสนุก